อ่ะโอเคยังคะ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ นี่เด้อ หมูเจ้าเบิง ตีนเป็นตีน ตีนไก่ อู้ สนามลาย อืม ตีนไก่พี่น้องเฮ็ดน้ำยาปลาตีนไก่ใส่ปลาดุก นี่ละบ้านๆคั่วหลังบ้าน คั่วกากากนี่ละแซ่บแซ่บพี่น้อง
ใส่น้ำยายายออนนี่อร่อยนัวค่ะ เนี่ยอร่อยมากๆนะคะ ไม่ได้โฆษณาสินค้า เพราะว่ากินประจำที่บ้านแล้วอร่อย มากเลย ไม่ว่าจะส้มตำแกง
มาจากพี่น้อง น้ำยาขนมจีนโอ้พี่น้องจะเบิง น้ำยาตีนไก่อืม บายยายอ่อนจากพี่น้องจะเบิงเอา มีตับ มีเลือด อันนี้น้ำยาปลาจากพี่น้องอู้ยนี่เด้อเดี๋ยวน้ำปลาแดกมาจาก น้ำปลาแดกยายอ่อนเด้อพี่น้องนี่ เอามาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเขาเบิ่งใกล้ๆหมูเจ้าเบิ่งน้ำปลาแดกข่อยเด้อ แซ่บนัวอันนี้เป็นแบบบ้านๆพี่น้องนี่หมอใหญ่ ปันว่างานวัดจ้ะพี่น้อง อุ้ย แซ่บๆน้ำกันได้อจ้า ไปไปกินจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องมาเด้อค่ะ ขนมจีนน้ำยาปลานะพี่น้องเด้อ ซื้อมาแต่ตลาดแล้วก็ให้แม่แล้วเฮ็ดน้ำยาให้ นี่ไง อันนี้เราก็จะใส่น้ำยานะจ๊ะไหนล่ะช้อน อันนี้แบ่งเราจากว่าพี่สาวเราสกินน้ำเด้ ตีนไก่นะจ๊ะ อืม เราต้องใส่อย่างนี้เนาะไผ่เทได้ไหมอ่ะ
ได้
อย่างนี้อืม เฮียใส่สาบละสู เฮียบ่
บ่
โอเค เราก็จะใส่ผักนะคะ มะเขือเปราะบ่ ใส่ เอากระถิน โรย โรยนะคะแต่จะกินให้ดูก่อนเอาแรก มาดูพี่น้อง อือหือ ตาแซ่บว่ะ ซดดูก่อน อือหือ เยี่ยม ไหนเดี๋ยวเดี๋ยวชะอม ใช้มือนะคะ เพราะว่า จานตัวเอง มันต้องหัวแล้วเนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า อือหือ ลงเด้อ ถั่วพู
อ่ะ
โอเคยังคะ
มาพี่น้อง มื้อนี้ได้ นี่เด้อ หมูเจ้าเบิง ตีนเป็นตีน ตีนไก่ อู้ สนามก็ อืม
อืม
อันนี้กินผู้เดียวเด้อ
นั่งอยู่สองคนมากินผู้เดียว
บ่ถ้วยนี้นะ
<laughs>
อืมพี่น้อง
คุณสวามีคุณไผ่นั่งกินข้างๆนะคะ ให้ดูด้วยค่ะ อืม อืมอร่อย
คนให้กำลังใจอยู่นี่ คนเฮ็ด
มา คนคนทำอยู่นี่ค่ะ
นี่เด้อ ใส่มือโหลด จวดโหลด
ยันแสบมือคือตอนนั้น
บ่ต้องมาเป็นพิธีพิถันดอก
ไม่ใช่กลัวแสบมือเหมือนตอนกินหอยแครง
กินบ้านๆเนี่ยล่ะ
อืมบรรยากาศข้างหลังนะคะ
อืมอืม
วัวของคุณไผ่ค่ะ ฟาร์มวัวนะคะ แปดตัวตัวแม่ทั้งหมดเลย
อืม อืม
อือหือ อืม
กินจวดๆเนาะ
อือหือ
อืม
ต้นจอง
อืม อืมพี่น้องพักกันจองเขาก็หัวกัน
อืม
อืม อืม อืม มือคือกันเถาพญายคือเถาพญานั่นแท้
กรอบ
อืม เออ อืมน่ะ
อร่อยมาก
อืม
ขออภัยในการที่อาบน้ำเสร็จแล้วเพิ่งสระหัวไปหน่อย
อืม
หัว
อืม
อือหือ
อืมเข้ากัน
โอเคค่ะ